Arbeu ciqcuf lof-aer khoer guiqdzeur maqngeur mir-a. Gaqbeu arpyar lof-aer lavtav tsaev-eu maqngeur mir-a.
ว้าว พับ ต้มไก่ ต้มไก่ ต้มไก่พี่น้องนี่ ขาไก่ นี่ โอ้ แซ่บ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  ไก่อันนั้นเด้อ นี่เด้อ บ่แม่นไก่อันนั้น ที่เขาขายอยู่ตลาด ไก่ที่เฮาเลี้ยงอยู่บ้านนี่เด้อ นี่เด้อ แซ่บแซ่บโลดมื้อนี้นะ นี่ ว้า แซ่บแซ่บ แซ่บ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  ไก่สิสุกแล้ว ไก่สิสุกแล้วมื้อนี้ โอ้ย สิได้กินแล้ว ผักหอมพี่น้อง ผักหอม บ่มีหยังหลาย บ้านๆ อาหารบ้านๆ เนาะนี่ ผักแพว นี่แต่ละท้องถิ่นเอิ้นบ่คือกันเนาะ นี่ก็หอมบัว และนี่คือผักหอมป้อมเนาะ ป้อมเนาะ นี่ แล้วก็มีหัวสิไค มีมะเผ็ด เผ็ดดิบเนาะ แล้วก็มีผักเทียม นี่ นี่คือต้มไก่เด้อ ต้มไก่ ต้มไก่ นี่ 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 ไก่บ้าน ไก่บ้าน ไก่ที่เฮาเลี้ยงเอง แซ่บๆ มื้อนี้ นี่ โอ้ หลังจากสุก อันนี้ไก่นี่สุก ต้มไก่นี่สุกแล้ว เฮาก็เอาลงเนาะ เอาปรุงแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็ต้มอันนั้นอีก ซี้นโตแลนอีก นี่กำลังเตรียมเครื่องปรุงไว้ นี่ อันนี้ใส่สำหรับอันน่ะ ต้มโตซี้นโตแลนเนาะ นี่ ซี้นโตแลน ซี้น ไผบ่เคยกิน ไผอยากกินก็มาได้ พี่น้องมาได้ โลหนึ่ง 85,000 เนาะ 3 โลปลายเฮาซื้อ นี่ ผักหอมกำลังรอถ่า กำลังรอถ่าต้มอยู่นี่ โอ้ บ่เคยกินเลยปีนี้เนาะ ครั้งทำอิดปีนี้ ครั้งแรก ครั้งแรกของปีนี้เนาะ นี่ ซี้นนี่ นี่ ຊີ້ນໂຕแลนเนาะ 3 โลปลาย 3 โลปลาย โลหนึ่ง 85,000 แซ่บๆ โลดมื้อนี้ แซ่บๆ โลด ข่าไก่ตัวหนึ่งอีก ข่าไก่ตัวหนึ่งนี่ ไก่สิสุก โอ้ย ลองซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่ง เกลือแป้งนัวพออยู่บ่ โอ้ แซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บโลด แซ่บโลด ซอย ซอย ซอยผักหอม สุกแล้ว หลังจากนั้นเฮาก็เอาใส่ผักหอมนี่ลงไป แล้วก็เอาลงเลย ปงหม้อเลย ปงหม้อแล้ว หลังจากนั้นต้มซี้นอันนั้นต่อ ซี้นโตแลน เฮาซื้อนำเขาพี่น้อง ซื้อนำเขา โลหนึ่ง 85,000 เนาะ นี่ นี่ โอเค สุกแล้วบัดนี้นะ บัดนี้ใส่ซี้น นี่ โอ้ย นี่ อาหารบ้านๆ เมนูอาหารอาข่ากอ อาข่าเหนือ อยู่เมืองลาวเด้อ อยู่ประเทศลาว บ่ได้หมายความว่าเมนูแต่ละของแต่ละอันน่ะบุคคลมันบ่คือกัน คือกันหมดเนาะ มันบ่ได้หมายความว่าคือกันหมด ไผมักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น แต่ว่าส่วนหลายมันค่อนข้างคล้ายๆคือกันหมดเนาะ สำหรับอาข่าเฮา สูตรเมนูบ้านๆ นี่ โลหนึ่งซื้อนำเขาต่อโลหนึ่ง 85,000 3 กิโลเนาะ แต่บ่ได้แต่งหมดพี่น้อง เอาไว้ครึ่งหนึ่ง เพราะว่าขาไก่ตัวหนึ่งได้แล้ว บ่ได้แต่งหมดเนาะ หลังจากเขาอันนี้คั่วแล้วให้มันออก ใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง แล้วใส่ผักหอมที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นั่น ใส่ หลังจากออกน้ำมันแล้วเราก็ใส่ตัวนี้ เพื่อให้มีรสชาติเนาะ ให้มีความหอม แล้วใส่เกลือ ใส่แป้งนัว แล้วก็ใส่ส้มลมอีก ใส่ลมนี่ให้มันส้ม ให้รสชาติมันแซ่บ แซ่บ แซ่บ นี่ การเฮ็ดอาหารแซ่บๆ หรือว่าแซ่บบ่แซ่บก็แล้วแต่เนาะ หรือว่าแซ่บ บ่ได้ อันนั้นบ่ได้ขึ้นกับห้องครัวสวยหรูหราเนาะ ขึ้นกับฝีมือของเฮาว่าเฮาสิแต่งได้ส่ำใด เมนูของเฮาเนาะ มันขึ้นกับเมนูของเฮา การเฮ็ดอาหารที่แซ่บๆ มันบ่จำเป็นต้องใช้เฮือครัวหรูหรา นี่ เฮือครัวก็แบบนี้ ทุกอย่างดำๆ หมด ชีวิตคนบ้านนอก หาเช้ากินค่ำ เอาชีวิตรอดในป่า พึ่งพาธรรมชาติ พึ่งพาธรรมชาติอย่างเดียว นี่ น้ำมัน น้ำมันใส่หน่อยหนึ่ง ใส่พอดีให้มันหอม หอม หอมพี่น้อง อ้าย โอเค ใส่น้ำมันลงไป โอ้ย โอ้ย ที่หู ที่หู เทีย ที่แหกกระโดดซอ กระโดด หอม หอมหมูไทย หลังจากน้ำมันฮ้องแล้ว เฮาก็ใส่ลงไปเลย เมนูนี่ หัวสิไค ผักเทียม แล้วก็หมากเผ็ก คนๆ ให้มันเข้ากัน ให้มีรสชาติ แซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ โลหนึ่ง 85,000 เนาะ เฮาซื้อนำเขา 3 โล แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำ โอเค ตุกันนะ ซี้นไก่กำลังรอถ่าเหงาๆ อยู่ เพราะว่ารอถ่าซี้นโตแลนสุกก่อน นี่ พอละ แล้วบัดนี้เฮาก็ใส่ส้มลง ใส่ลงไป ปก ปะไว้ 15 นาที แล้วหลังจากสุกแล้วเฮาก็ใส่ผักหอมนี่ คนๆ เข้ากันแล้วก็เอาลงแล้วกินบัดนี้นะ แล้วติบัดนี้นะ ปกเบิ่ง ปั๊บ สุกแล้ว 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 นี่ นี่ ซี้นโตแลน โอ้ย ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้ใดบ่มักกินก็เลือกผ่านได้พี่น้อง ผู้ใดบ่มาเบิ่งก็เลือกผ่านได้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของข้อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับวิถีชีวิต การแต่งอาหารหรือว่าการเฮ็ดเวียกงานต่างๆ วิถีชีวิตของคนอาข่าอยู่ชนบทเนาะ นี่ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ลงไป โอ้ เป็นนมด้วยนะ เติมแป้งนัวจักหน่อย ชิมเบิ่งก่อน โอ้ แซ่บๆ ใส่เกลือจักหน่อย โอเค บัดนี้นะ กินได้แล้ว กินได้แล้ว
Uno
สบายดีบัดนี้นะ เฮากินแล้วเนาะ
โอ้
นี่ มีผัก อันนี้ซี้นโตแลง อันนี้โตไก่ อันนี้ผัก ผักหอม ผักกะแล็บ ผักหอมกะแล็บ ผักหอมแล็บ บ่แม่นกะแล็บ ผักแล็บเนาะ ผักหอมแล็บ
ผักหอมแล็บ ผักหอมแล็บ
เอาบัดนี้ไปฟังคำเห็นของผู้กินเบิ่งก่อน เพราะว่า
กินโตแลง
เฮาเป็นผู้แต่งเด้
กินดิ
อาคาดอตังเนี่ย เอาเป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเด้อ
วันนี้ผู้ต่อไป กินเบิ่ง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มาแซ่บก็คือเนอะ เปียขานี่
อันนี้อาข่าก้อเนอะ แต่เดี๋ยวนี้ถูกเปลี่ยนชื่อ อันน่ะ สมัยก่อนเขาเอิ้นชนเผ่าก้อเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าถูกเปลี่ยนชื่อมาเป็นอาข่า สุภาพสุภาพหน่อยหนึ่ง อาข่าก้อ แล้วเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอาข่าเนาะ นี่ กินข้าว กินข้าวพี่น้อง โอเค โอเค
พามีนากินข้าวเด้อ
ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ หรือว่ามาเบิ่งอันน่ะ คลิปวิถีชีวิตของคนบนดอยของคนอาข่าเนาะ บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดเมนูอาหาร บ่ว่าจะเป็นการเฮ็ดเวียก หรือว่าเฮ็ดหยังต่างๆ หั้นนะ ผู้ใดมาเข้ามาเบิ่งแล้วกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กับช่องของข้อยได้เด้อ เพราะว่าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ สบายดี คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่